สวัสดีค่ะ พวกเราสูงวัยใจสมาร์ท
จากการที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมสูงวัยใจสมาร์ท กับกศน.อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ทำให้กระผมและเพื่อนๆกลุ่มนิรัชรา ได้รับความรู้ในเรื่องการส่งเสริมในด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและสิ่งแวดล้อมครับ
นอกจากนั้นยังได้ฝึกออกกำลังกายที่ถูกวิธี ได้ฝึกสมอง ได้มีกิจกรรมร่วมกันสร้างเสียงหัวเราะ สร้างความสุขให้กับผู้สูงอายุ สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับ ใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองและครอบครัวได้ค่ะ
จากการเข้าร่วมกิจกรรมสูงวัยใจสมาร์ท ทำให้ได้มีโอกาสไปบอกเล่าความรู้ประสบการณ์และประโยชน์ที่ได้รับ ให้กลุ่มเพื่อนผู้สูงอายุในชุมชน ที่ยังไม่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมและได้เชิญชวนเพื่อนผู้สูงอายุ ให้มาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งต่อไปด้วยค่ะ
ดิฉันในนามของตัวแทนกลุ่ม ผู้สูงอายุวิทยาลัยนิรัชลา บ้านหมอนไม้ ขอขอบคุณกศน.อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ที่นำความรู้ต่างๆที่มีประโยชน์มาแบ่งปันให้กับกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ ทำให้กลุ่มผู้สูงอายุมีความสามัคคี รักใคร่กลมเกลียวกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีการเยี่ยมเยียนให้กำลังใจกัน ส่งผลให้กลุ่มผู้สูงอายุมีความสุขและไม่เหงาค่ะ
พวกเรากลุ่มผู้สูงอายุยินดีเข้าร่วมกิจกรรม กับหน่วยงานต่างๆที่มาจัดกิจกรรม ให้กับชุมชนค่ะ